สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับเติ้งฟอร์ดพระนครสาขาบางแคนะครับ วันนี้เติ้งพามารีวิวรถ XLT สีบรอนซ์เงินนะ สีบรอนซ์เงินเนี่ยไม่ค่อยมีคนแต่งนะส่วนใหญ่นะครับผมเนี่ยสวยมากๆพอแต่งมาดูดุมากๆนะครับเดี๋ยวผมพามารีวิวทีละชิ้นเนาะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เห็นเลยนี่กระจังหน้านะครับ Raptor FORD พร้อมไฟ 3 จุดสีส้มเหมือนเดิมนะครับผม ถัดลงมานะครับจะเป็นชุดแต่งของ Raptor ถอดกันชนเดิมออกนะครับ ใส่ชุดแต่ง Raptor เลยสีดำพร้อมตัดสีเงินแบบนี้เลยนะครับ พร้อมคิ้วล้อขนาด 5.5 นิ้วนะครับผม แบบนี้ลูกค้านะครับ ใส่แม็กนะขอบ 20 นะครับผมสเปคยางนะครับอยู่ที่ 285/50 นะครับ R20 เลยดูเต็มซุ้มนะครับคันนี้ไม่ได้ยกนะครับ เดิมๆเป็นแบบนี้เลยนะครับของ A Vampire สวยมากๆนะครับผม คิ้วกันศาสตร์นะครับเบ้ามือจับผมติดตั้งให้นะครับผมแล้วก็เพิ่มราวหลังคาให้ลูกค้าด้วยแต่ว่ามันก็ใช้งานไม่ได้นะเพราะติดกาวธรรมดาแต่ว่าก็ดูสวยมากขึ้นนะครับ พร้อมแถม roll bar ของ Outlander กันเลยนะครับ แบบนี้เลยเท่ๆนะครับผมถัดมานะครับผมด้านหลังกันบ้าง จะเป็นไฟของ w i t e c นะครับผมเป็นตัว4x4 เลยนะครับ เดินเส้นเต็มนะครับผมพร้อมครอบไฟหลังคุณเติ้งติดตั้งให้นะครับผม ครอบโลโก้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับ แบบนี้สวยๆพร้อมอะคริลิกสีดำนะครับผมคันนี้นี่ผมแถมกล้องบันทึกหน้าหลังให้ด้วย แบบนี้เลย นะครับเท่ๆคือผมจะบอกว่าสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสีค่อนข้างที่จะ low เลยนะครับ ไม่ค่อยมีคนสนใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเขามองว่าอาจจะแต่งไม่ขึ้นหรือว่าอะไรเนี่ย แต่ผมจัดเซตให้ก็ดูตามคลิปเอาละกันนะครับผมถ้าสนใจอยากได้แต่งแบบนี้เลยทักหาเตอร์นะครับ ตอนนี้มีโปรออก4ประตูเริ่มต้น 19,000 บาท หรือพร้อมแต่งเริ่มต้น 39,000นะครับผมแต่ในภาพเนี่ยแต่งหมดนี่เลยลูกค้าใช้เงินออก 59,000 จบแน่นอนทักหาเติ้งนะครับหรือโทรมาที่ 088 นะครับ 8593 56 นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไลน์แล้วก็ทิ้งช่องทางติดต่อไว้อื่นๆให้นะครับยังไงพอแค่นี้ก่อนขอบคุณครับ